โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตรงโซนนี้นะเป็นประตูทางเข้าหน้าบ้าน นะครับ ทางเข้าในบ้านนะ อันนี้จะพิเศษเลยนะครับ เป็นประตูไม้สักนะฮะ ลายเนี่ยเป็นลายโมเดิร์นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้จะทำค่อนข้างยากนะเราจะเห็นเลยว่ามันไม่มีขอบ ประตูนะมันจะไม่มีขอบเลยนะครับ เห็นไหมฮะปกติประตูมันจะมีขอบใช่ไหมครับ นี่ไม่มีนะครับ การดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์เป็นแบบ 2 บานนะครับ มีบานเล็กแล้วก็บานใหญ่ นะครับ ส่วน ลูกบิดประตูก็ใช้เป็นลูกบิดที่มี 2 ระบบนะเนี่ยเราใช้อย่างนี้นะ ดูลูกบิดกันก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ใช้ลูกบิดอย่างนี้นะฮะ เป็นลูกบิดเขาควายแบบ2ระบบนะแล้วก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วย มีเดือยล็อก นี่เห็นไหม มีดีล็อกด้านนี้นะค่อนข้างที่แข็งแรงนะฮะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะฮะอ่ะเปิดดูประตูเนาะประตูนี่เดี๋ยว เนี่ยทำสีไปแล้ว2รอบนะสีใช้วิธีพ่นนะ นี่ นะครับ ก็เป็นลายไม้ธรรมชาตินะก็ดูสวย นะครับ มาดูตรงนี้ก็จะมีรอยบิ่นนะตอนนั้นตอนที่ช่างมาติดตั้งนะก็ การตัดไม้ตัดอะไรเนี้ยนะเนื่องจากมันเป็นไม้จริง แล้วก็มี ความบางด้วยเนาะมันก็จะมีรอยบิ่นรอยอะไรบ้างนะนี่เขาก็ ไปซ่อมมานะ งานก็ใกล้เคียง นะฮะค่อนข้างใกล้เคียงนะครับเนี่ยเรามาดูเนื้อประตูอย่างนี้ครับ เนื้อประตูเนี่ยนะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับ เนื้อประกบนะฮะอย่างเงี้ย ดูทางนี้นะฮะ มันจะเป็นเนื้อประกบ อันนี้คือมันไม่มีขอบถูกไหมครับ เนี่ยเวลาเขาทำมันทำยากมากเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นแกนกลางนะ แกนกลางแล้วก็จะมีไม้เนี่ยมาประกบด้านนี้แผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนี้แผ่นหนึ่งนะครับ สังเกตเราจะไม่มีขอบถูกไหมครับประมาณนี้นะ ก็ถือว่าทำได้ดีนั่นแหละ นะครับ นี่ก็เป็นอีกบานนึงนะ ล็อกไว้นะนี่ก็จะมีตรงนี้ยังไม่ได้ใส่กรอนนะอีกอันนึงนะช่างเอาออกไป เอาน่าจะเอาไปแก้งานเรื่องนี้แหละนะตัวนี้ยังไม่ได้ใส่จริงๆต้องมีกรอน2อันนะตัวนี้ใส่สลักนะคือเราเวลาใช้งานเราล็อกบานเล็กนี้ไว้ นะครับแล้วก็เปิด บานใหญ่นี่นะฮะอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีล็อกล่างล็อกบน นะสลักกรอน นะครับ บานนี้นะครับ วงกบก็ต้องมีเก็บสีนิดหน่อยนั่นแหละนะก็คุยกับทางช่างที่ร้านที่เขาทำประตูไว้แล้วนะครับถ้ามีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บรายละเอียดเรื่องสีเล็กๆน้อยๆให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะฮะ